แฮมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนั่นเองครับ ตอนนี้
อ่าก็ขอกราบด้วยนะครับกราบสวัสดีครับท่านอยู่กับช่องฟิล์มเคสเกม
ยังไม่ให้เราพูดเลยเหรอ
ไม่
ตอนนี้อยู่ช่อง BEST เกมมิ่ง แล้วกดข้างหลังอ่ะมันไม่เกี่ยว ตอนนี้ เราไม่ได้ถ่ายไว้นะครับทำไมถึงเห็นอะไรไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยข้างหลังอะไรเนี่ยลงนายอีก แล้วก็ของเพิ่มมามากมาย แต่ไม่ได้ถ่าย พอเล่นรอบนอก
ตอนนี้มันถามผมของไปไหนเดี๋ยวผมลงคลิปแน่ถ้าจบกับ อี พี เนี้ย
ในใจ
ผมจะดองไว้สามคลิปแล้วลงที
โอ้ เกิน สวัสดีเพื่อน นายเป็นเพื่อนเราหรือเปล่า เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดิอืมมาดิ มาดิ มาดิกระจอก
อืม
ฮะ
ของเต็มตัว
ประตู
ประตูอะไร
ประตูอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม วันนี้เด็กเปรต โอ้ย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 เด็กเปรตตีโคตรแรงเลย
เรา เฮ้ยเราต้องมาเซ็นเซอร์ด้วยเหรอ
อืม
เราต้องมาเซ็นเซอร์อีกโอ้โห
ฮะ
เราต้องมาเซ็นเซอร์
ทำไม
เด็ก
ทำไม
เปรต
แล้ว
มีคำหยาบ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกไอ้ใครมันจะขายมันยังไม่ขนาดนั้น เดี๋ยวพาทัวร์ว่ามีอะไรบ้างตอนนี้เราก็ได้ทำประตูนรกเรียบร้อยละ ไอ้ไอ้ตัวเนี่ย ขวานไม่มีวะนะบีม
ฮะ
ขวานไม่มีมาตัดต้นไม้หน่อย แล้วก็เครื่องทำ ไม่ใช่ดิ เครื่องไผ่อัตโนมัติใช่ไหม
อืม
ระบบการทำงาน
มันต้องยังไง
ทำยังไงสติดิ
อืมขั้นแรกนะมันต้องเพชร
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
ขอยืมบล็อกที นี่ นะครับ ถ้ามีอะไรไปขวางหน้ามันไหม
มันจะดัน โอเคเข้าใจละ ไปละ
ทำงานแค่นี้แหละ
เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ไหนมันวะนี่ไง โอ้น้อยเดียว แม่ อี พี นี้เราคิดว่าทำอะไรกันดี
นี่เดี๋ยวเราคิด คิดเออคิดต่อวงจรให้มันแบบยังไงอัตโนมัติจริงๆเนี่ยอืม
เอาเดี๋ยว
เอา
เออเราเราไม่ได้ถ่ายเออจำได้ว่าเราไม่ได้ถ่ายใช่ไหมที่เจอเพชร
อืม
ก็ถ่ายไปแล้วเนี่ยแต่มันไม่ทำงานไอ้ที่ ถ่ายคลิปอะ
ของเราแต่ของเราทำงานอยู่
เหรอ
แต่ยังไม่ได้ลงนะ
ของพี่ไม่ทำงาน
เดี๋ยวถ้ามันเดี๋ยวก็เดี๋ยวเราส่งไปให้แล้วเดี๋ยวให้ไปตัดลงเอง เอาไหม
ไม่ต้องหรอก ไม่เป็นไร ถ้าอยากจะดูอีมูมอนก็ไปดูฟังของบีมครับได้นะครับ ทำไม
ไปเอ้ย
ทำไมชื่อมันเรียกยากจังวะบีมครับ นะครับ ไอ้คานาวานะครับนี่
เบ็ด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 
ฮะ มีอะไร
เออในเบสเนี่ย
คุ้มไหมนะ
เปิดเครื่องซะเลย
โอ้น้องเบล คิดนะมันจะแหลกเนี่ย ถ้าแบบแบบไว้มันเดียวก็ดีแล้ว
มันเปิดเครื่องได้อัตโนมัติเลย
ถ้ามีไพ่มาฟาร์มนี่มันก็ยังดันได้อยู่ปะ
ฮะ
ถ้ามีไพ่มาฟาร์มแบบเมื่อกี้อีก ยังดันได้อยู่ปะ อ๋อ มา อ๋อไพ่ไพ่หายไปแล้ว
อยู่ในกล่องแล้ว
เนอะวะ ไป ทำอะไรดี แค่ว่า
เราว่าเราสร้างฟาร์มอันนี้ฟาฟ้ากันนะ
เดี๋ยว
อืม
อืม ก็น่าคิดอยู่ แต่พี่ขอเราไปขุด หาพวกแรกก่อนนะ
แต่ เออเพชรคุณเหล็กมันเยอะนะ
ขอเจอเถอะ แม่ แล้วเมืองก็ยาวอยู่นะก็จะไปตอนที่อยู่ในเมืองเลยไปไป้าก็ถึงเมืองกันละ โอ้โห นี่คือเมืองที่ขุดไว้ เดี๋ยวก่อน ปึ๊บปึ๊บโอเค แม่ จำได้ว่าเพชร เพชรเราได้กี่เม็ดนะ
สิบแปดเม็ดเอ้ยสิบสิบสองสิบสามเม็ด
อันนี้ผมได้สี่ เนี่ยอืมเนี่ยมันไม่มีนี่ขึ้น แถบนะเป็นขีดขีดยาว
เพชรว่าจะเอาฟาร์มข้ออัตโนมัติอย่าง
ๆเล็กพอมั้ง
เล็กๆใช่ไหม
อืมเจอเหล็ก จำ พูดเองเออเอง ก่อน เออตัวอืม คนเรื่อยๆยาวๆนะเบียบ ยาวๆเสียงดังหน่อยก็ดีนะน้อง
ได้หมดซาซาเชิญนะครับ ตอนนี้ฟาร์มเลยเอ้ย เดี๋ยวนะคนเราอาจจะทำฟาร์มเหล็กอัตโนมัติก็ได้
ฟาร์มเล็ก
อืม
ยังไงวะ
เอา อี พี มาซะ อันเนี้ยถ้า iron golem มันเกิดได้มันก็จะตกลงมาลาวาแล้วทีนี้มันก็เหล็กก็จะ drop
อ๋อ วิธีมึงมันเร็วอะ
เราไปศึกษามาแล้วไง
ไม่ครับเล่นคนเดียวนี่อะไรนะ มันก็เล่นคนเดียว คอนจะฟูฝ่า
อืมได้
เล่นอะไรคนเล่นอะไรคนแต่มันจะนี่ได้เปรียบฝ่าตรงที่ คน
มันหามัน
มันเยอะดิ
มันหาของมันหาของง่าย
ง่าย
แล้วมันทำอะไรง่ายอ่ะ
เอิ่ม ตอนนี้เราเล่นกันอยู่ในมือถือ แค่เห็นปุ่มก็รู้แล้วมั้ง
เออ
จริงไหม
บางอาจจะมีท่านผู้ชมบางคนถาม แล้วพูดทำไมครับ
อ๋อแค่ถามแค่พูด <laughs>
ถ้าเป็นพี่เวฟอะ เออนั่น just
ฮะ
นะ
อะไร
เปล่า
อืมครับไม่
เครื่องผมจะหลักๆหน่อยนะครับ
ทำไมล่ะครับ
มัน
ซื้อที่ร้านผมนะครับ
อืมไปซ่อมมาทิ้งนะครับ
ผมซื้อก่อน โอเคครับทำไมครับ
อีน้องมันเหยียบหน้าจอแตก
<laughs>
ซิมเคลื่อน
เจ้านั้นทำเจ้านั้นพังไปแล้ว <laughs> พังแต่แต่ได้เสียงข้าพูดแล้ว
อืม
ปัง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 โทรศัพท์กู คุณเรื่อยๆ
ไม่ใช่
และนี่หาแทบไม่เจอ ก็ว่าจะห้องเนี้ยจะทำแบบห้องสี่เหลี่ยมๆนะครับ ก็ ไม่
ถ้าอยากรู้ผมสร้างก็มาดูช่องผมนะครับ
ไม่ใจ
ช่องนี้ไม่ต้องไปติดตามนะครับ
ทำไม
ผมไม่มีคนดูเลยครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง เป็นไร ด้วยเลย
ซอมบี้ใต้น้ำ
ฮึ ทวิตใต้น้ำ
อืม
ก็จะยาว อีกคนหนึ่งเดินสปีใต้น้ำโจมตีอีกคนนี่บอกว่าคุยยาวๆอย่าไปอย่าไป กด เรื่อยๆ ปึ๊บ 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 ปึ๊บปึ๊บ
ช่องของ BESTเกมมิ่งต้องมาดูแล้วครับหรอก
ทำไม
<laughs> มัน มันวันทำอะไร
ฮะ
มันทำมันวันเล่นตะเกียอะไร
โอ้
มันพูดเธอ
ไล่ไล่เกมไล่เกม
เธอเลี้ยว
หลากหลายบ้างหลากหลายบ้างน้องมิม
สามพันล้านเกม
โอ้เครื่องพี่น่าจะโคตรแรงเลยพันนั้นอะ ปันนี้เครื่องพี่น่าจะสาแล้วแหละ
ฮะ
ไอที่สามล้านเกมนี่เวอร์เปล่าวะ
เออ
ฮะ
เออ
แบบถึงขั้นแบบอะไรนะ โลกเกมมาทำล้านเกมเพื่อเล่นเนี่ย แค่คุ้มไหม
ไม่ถูกอะ
เจสโตน เจม คนเรื่อยๆ ไปเลย
ตอนนี้ฉันบอกกำลังเล่นอย่าเพิ่งดู
ฮะ
ตอนนี้กำลังคิด
คิดว่า
ยังไงดียังไงดี
เออคลิปไมค์คราฟมันจะยาวหน่อย โอ้ถ้าเธอเรียนนี่โคตรยาวเจลาพีซ
เวลาที่
และ และบอลน่า เข้าใจ ไหม
เล่นกากเองแล้วไป
ฮะ
เล่นกาก
ตอนนั้นยังเป็นเด็กเอออยู่เลย โลมาไมคราฟมาแรกๆ ปึ๊บ
เฮ้ยเครื่องยิงบ้านเรามียา spider เยอะไหม
ฮะ
บ้านเรามียา spider เยอะไหม
เข้าไปดูดิ ว่ามีเปล่า
เข้าไป ไปเครื่อง เดี๋ยวขอขอวางน้ำแป๊บ โอเคน้ำมันถึง
อืมปึ๊บปึ๊บ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มันนั่นนะ
เอาแปด
เราอาจจะทำเป็นห้องโถงใหญ่ๆก็ได้
เอาไปแปดเครื่อง ซึ่งเครื่องยิงใช้ คันธนู
ค่าถนนที่พี่เนี่ย รู้สึกนั่งแล้วมันรู้สึกไม่คอว่ะ
ใช่ครั้งอย่างวะ
ฮะ
ใช่ครั้งไหม
ไม่ไกล ขีดเออ
เอชาร์ปไหม
โอ้มันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่พี่ มันไม่อยู่ที่พี่ จะนอนต้องนอนถ่ายเนี่ย มันก็ควรทำไม ไม่คอ นั่งกลม
โอ้ยยุงกัดหน้าโอเคเจอหนึ่งเครื่อง
เจออะไร
ฮะ
เครื่องยิง
อืม เพชรเราต้องคืนนี้เพชรล่า spider ให้หน่อยได้ไหม
ได้ ยาวๆ
ให้ได้ทำทำสัก เพชรทำไงก็ได้ให้มันได้สักแปดเครื่อง
ไปเครื่องเลย
อืม
นี่เองใช้หลักการอะไรคิดวะ
เฮ้ยเจ็ดเครื่องดิ
นี่กัน
เพราะเราทำ
สั่งเพิ่มเสือนี่หว่า
ถ้าทำ ไฟไม่ติดอะ
ไปเครื่องนี้ใช้ไปนี่ไปเครื่องนี้ขนาดแปลงเล็กยังใช้ไปเครื่อง
แบงค์ใหญ่ใช้ยี่สิบเครื่อง
โอ้ เยอะเกิน
อันนี้พูดจริงนะไม่ได้พูดเล่น
นี่ ขุดยาวๆ
แต่เราต้องปลูกเองอะดิ
ปึ๊บ ก็ขยันขึ้นมาหน่อยดิ ถ้าเป็นไปได้ก็ เราอาจจะ stream ไอ้นี่ด้วย
ไลฟ์สด
Terraria ไว้เป็นอาทิตย์หน้า ไม่ก็มีผู้ติดตามเยอะๆหน่อย ว่าไหม ฮะ
ประมาณนี้
ปึ๊บปึ๊บโอเคขบวนหมดละ จัดเลย เฮ้ย ส่วนเกินก็ทิ้งไป ปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็เราก็ขุดเหล็กไปเยอะด้วย
คุณเหล็ก
อืม
พี่ยังไม่
ประมาณนี้
พี่เจอเหล็กแค่กี่ก้อนเอง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยวแมวเหรอ นะ นี่ฉันที่พี่ยิงไหม ได้ยินแบบที่พี่ได้ยินไหม
อืม
เดี๋ยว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  ภาษาอะไรวะ
แล้วก็ ตาบริวาสว เอ่อซื้อบัตร
โอเค ถือว่า กูฟังไม่ออก ง่ายดี
ตอนนี้ตายก็ยังทำไม่เสร็จ ถ้าเพชรแล้วก็ยิงแล้วโยแล้วก็ไอ้นี่เลย
ไม่ใช่ไหม น้ำไหล
อะไร แต่คิดลึกนะครับ
ฮะว่าน้ำไหล
เออเดี๋ยวเมื่อกี้ก็จะมีคนคิดลึก
เข้าใจเขาว่าน้ำไหลไหมเนี่ย เดี๋ยวก่อน ขุดตรงนี้ ออกหน่อย เฮ้ยเจอถ่าน ต้องการถ่านไหมนะ
ฮะ
เออเจอเหล็กเจอถ่าน บ้านเราต้องการถ่านต้องการเหล็กด้วยใช่ไหมเนี่ย ฮะ ฮะ เรียม
ฮะ
เป็นไรนะ ฮะ ซึ่งแล้วตอนที่ถ่ายคลิปนี่อ่ะ ฮะ เรียม ฮัลโหล
ฮะ
เด็กน้ำดิ กึกกึกกึกดูดิ
ตายตายกูตาย
ไม่ตายหรอก แค่ไม่มีลมหายใจแค่นั้นแหละ เฮ้ยอย่าแช่งกันดิ คุยกัน ตึ๊บขบวน ขุดเรื่อยๆ ไอ้ใช่ไหมของเต็มอีก ของตัน เที่ยงอะไรดีวะ
ฮะ
ลูกธนูก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
เออตอนนี้ก็
ไปเลย
ใจ
โอ้ที่ผายแซนด์วิช no แซนด์วิช นบีมไม่
หมดเดีย
โอ้ยเหี้ย
มืดแล้วเว้ย
กูเกลียดมึง
อย่าทำไมเราเป็นน้องที่ดี น้องที่ดีก็ทำแบบนี้กัน
น้องที่เดียว น้องที่ดีทำพันนี้กัน พูดได้
ไม่ไม่ได้โดนนี่
ฮะ
ไม่ได้โดนนี่
ไม่ดูเลย
ไม่เจ็บนี่เองนี่
เอือก มาเดี๋ยวเราไปตอนที่ขึ้นนี่ตอนนี้เราก็เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ มีดฟะ
เดี๋ยว
ไปแล้วโลกนี้มันอยู่ไม่ได้ โลกนี้มันเถื่อน
เข้าบ้านทิ้งเลย
โอ้ดีเซ็ตนี่มันเซิร์ฟใคร และเราเราเป็นอะไร
เราเป็นคน
เราเป็นผู้พัฒนาด้วยกัน ทำไมเราไม่เห็นต้องการ ทำไมเราต้องเผาบ้านทิ้งกันด้วย แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆ
เลี้ยง ไหม
ฮะ
เอาเลย
เด็ก
อืม
นี่ที่พี่
เยอะไหม
ไม่เยอะ สามกองได้ เย่ มัน เออมันไม่เป็น
อืม
พี่จะไม่บอก
อืม
พี่เก็บมันไม่ได้ เก็บได้แหละ ฮะ ก็เพราะมันมัน อืม
ได้โตแล้วโว้ย อันนี้ก็เหลืออันอีกอัน
ไป รอยาวๆดีนะบิ ปึ๊บ
พี่ก็เห็นทุบไข่ด้วย
ต้องขาโต๊ะเออฮือเออ เป็นไงบ้าง พอดี ฮัลโหล เป็นไงบ้าง
ก็ ดู
แน่ใจ
อืม
เอิ่ม ไม่ได้บอกว่ะ
ว่า
ของแน่นตัวเลย
อืม
เอาเล็กไป
จะติดตามเขานี่
อืม มีแค่นั้นแหละ
บอกกันเยอะมาก
โอ้เรื่องมาก คนเรื่องมากเลย
งานเองก็ไปฆ่าสไปเดอร์
ฮะ
เองก็ไปฆ่าสไปเดอร์
ค่านะ
สไปเดอร์
เอาอะไร
งูใหญ่มัน
ใหญ่
อืม
อืม คิดก่อน
หนังสแคร
อื ม
เอ้าหนังไปไหนเลย
อยู่ในกล่องที่พี่กำลังเปิดอยู่
โอเค
เอาท่าไปยี่สิบ ฟึบ ตึบตึบ ตึบ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ นี่ มันต้องอยู่ในที่ควรอยู่ เฮ้ย ดูกัน ไป ดูเอ๊ะทำอะไรนะ
เอ้า
ฮะ ตอนนั้นทำอะไร ทำข้าว
อืม ได้บล็อกหมด
บล็อกเลย
บล็อกบล็อกหมด
เอ็มไม่ครับ
ทุกคนก็เห็นนะ
มีใครเห็นบ้างวะ หึ
ใช่ไหมอ่ะ อืมอืม
ยังนะ พี่เห็น
เอ้ยไม่เป็นไร
ไหม
ฆ่า spider มันเยอะ
ฮะ
ฆ่า spider อืม
สไปเดอร์ ทำไมวะ
จะเอายัง
สไปเดอร์สไปเดอร์ทำอะไรเองโก
มันไปฆ่า มันไปฆ่าอืม มันไปทำร้ายเพื่อนเราเอง
โอเคกูไม่ฆ่ามัน
เพื่อนเราคือชื่อว่าพี่โต
โอ้ชิบหายไงใครจะมาเต้นตอนหน้าเรา
ไม่อยากโดนพี่โตอัดจาก
นี่ไงพี่โตพี่โต <laughs> เฮ้ยเจอได้ไหมวะแน่
ฆ่ามันปะ ฆ่าเนี่ยฆ่าเลือกเลย
พี่โตของแท้
ฆ่าเนี่ยเหลือเท่าไหร่ดูได้เลย
อืมเหมือนหัว
อืม
เอาแล้วมันหายไปไหน
อะไร เองขุดอะไรวะ
เอิม เออ ได้ไหมมา มาดิ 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 เอา ทำไมหาย ฮัลโหล ทำไมไม่ให้มาโจมตีพี่แล้ววะ เอา หาย ลาคาคาไปเจอกันเลยวะ อุ่นเลย ปึ๊บ ปึ๊บรู้เรื่อง มีอีกไหม โนโนโน ใช่ไหม โมไป สนุกนะ <laughs> เฮ้ยสเกตัน ไม่ดูหรอกระดับปรมาจารย์แล้ว เออ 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 เก็บให้หมด เฮ้ยจะทำ ต้องนอกเรื่องก่อน โอเค อืมอะไรไปไป ช่างเถอะ สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือ เดี๋ยวสไปเดอร์ นู่นสไปเดอร์อยู่กับ creeper เดี๋ยวก่อน น้องเปอร์ เราคุยกันได้นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แกะน้อย แกะน้อยแกะเออไม่ใช่แกะน้อยนี่หว่านี่มันแมงมุม
ภาพมืดก็ขอโทษด้วยนะ
ฮะ
ถ้าภาพมืดก็ขอโทษด้วย
ทำไม โอ้ชิบหายแล้ว ทำไมวะเนี่ยบีม ลงไปในน้ำนู่น เฮ้ยโอ้โหชีดกี่ตัวมันอะ เขาได้รับสารอาหารก่อน แล้วก็ลงไปสู้ มา พี วี พี กัน พี วี พี พี วี พี พี วี พี แล้วคนที่ พี วี พี ไปมาแล้วจะขึ้นยังไง อ้าวชิบหายแล้ว ตึ๊บ นี่ไงนี่ไง เจอทางขึ้นละ แค่เราตั้งคนเยอะยาว ปึ๊บ สไปเดอร์มียังวะมันยังสไปเดอร์ เดี๋ยวทำก็ต้องลง เฮ้ยเจอถ้ำมีเหล็กด้วย โอ้เห็นสิ่งมีชีวิตข้างล่างแล้วทำให้เรารู้สึกคนอยากลุก เมม เดี๋ยวลงถ้ำกับพี่ไหม
ทำไหน
ก็ได้ ทำสัญลักษณ์ก่อน ปึ๊บ นี่ไงตรงนี้วางไว้ปึ๊บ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  ไปกลับบ้าน พี่ได้แต่มาสัก แปดอะ ฮะ
โอ้ก็ที่ไหน
พอไหม ไม่พอ ได้
อืมตอนพายุมันก็ใช่
ต้องคราฟกี่อันนะได้กี่อัน มันต้องใช้กี่อันกี่เครื่อง
เครื่อง
อืม
คือเครื่อง
กี่เครื่อง
อืม
แนวสี่ ใช่ปะ อืม เจอคน ปึ๊บ เออถ้าใกล้มันวาร์ปได้ป่าวะ ใกล้มาวาร์ปในโลกอันนี้ได้ไหม
ไปว่า
ในโลกอะ
อืม
ฮะ
อืม
ใกล้หาย
ไม่ใช่เชื่อ
จริง
ไม่ใช่แล้วก็ก็ก็ ก็
ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ และฆ่าสัตว์รัวๆ แล้วก็ให้มันผสมพันธุ์ต่อ ไปลูกหลานซะ เอิ่ม วัว เยอะเลยพอละ ไม่เลยดีกว่า ตึ๊บ โอ้ย ขึ้นไม่ได้ แล้วไก่ โอ้ยยาว เฮ้เฮ้ เฮ้ ให้ข้าวให้ลูกไก่ได้ใช่ไหมถึงมันจะตัว
อืม
เอาไปเลยลูกน้องแกะนี่น้องไก่ เอาไปเลย เอาไปเด และปลาขายเล่น เนี่ยประมาณ เบม เบม
วัด
ฮะ
วัด
มาดูดิที่บ้าน มาดูที่บ้านดิ
ดูนะ
นี่เราเอาไก่เข้าไปใช่ไหม
อืม
ซอมบี้พี่แมนมาแทน
ไหน
มาดูดิอยู่ไหนล่ะนบีมา
นั่นขอดูกล้องเลยดิ
นบีอยู่ไหนมาดูเลยดู
อยู่ในเมืองลึกเลย
ก็มาดูด้วยตัวเองเลย ก็เมื่อเราเล่นคอมอ่ะเอ้ย พี่เบสไหนเขาดูคอมหน่อย <laughs> เอิ่ม เอา ไก่เข้าไปกับกลายเป็นหมูนี่จะกลายเป็นซอมบี้พิงแม็กซ์เลย เฮ้ยมาเดี๋ยว ขอยืมคนไหนเล่นหน่อย ว้าว นี่มึงเข้ามามึงมาเห็นนี่มึงเมื่อเป็นเมกมันเลยเด้อ
อืม ใครจะเป็นมิตร
พี่ไงคนหนึ่ง โอ้โห
มีแค่อะไรดีว่า เออพี่แอคเก็ต
มีเหล็กไหม
ฮะ
มันจะมีเหล็กอีกหนึ่งทางไหม
เพราะ
ไอ้ไปคาบดาบ
เพราะอะไร
เหล็ก ขอคาบดาบเจ็ดแสนหน่อย
อ่ะดาวเด็กอ่ะ
ดาบเหล็กแบบเต็มเลยนะ
ฮะ
เต็มนะ
ได้เดี๋ยวแบ่งให้ ไม่ใช่ใช่
เดี๋ยวก่อน